สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนึ่งที่เอ่อเป็นหัวใจสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ ในวงการยา ก็คือแนวทาง ICH Q เก้า ค่ะ การบริหารความเสี่ยงด้านคุณภาพ หรือที่เรียกกันว่า คิว อาร์ เอ็ม เรามีเอกสารเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่พอสมควรเลยค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย คิว อาร์ เอ็ม มันคืออะไร แล้วทำไมผู้ผลิตยาทุกรายต้องให้ความสำคัญ แล้วมันทำงานยังไงในกระบวนการผลิตยาที่ซับซ้อน เพื่อให้ได้ยาที่ปลอดภัย มีคุณภาพสูงสุดเนาะ
ครับ ใช่เลยครับ โดยหลักการแล้ว คิว อาร์ เอ็ม ก็คืออืมกระบวนการที่ทำอย่างเป็นระบบนะครับ ทั้งประเมิน ควบคุม สื่อสาร แล้วก็ทบทวนความเสี่ยงต่างๆ ที่อาจจะกระทบคุณภาพยาเอ่อซึ่งต้องทำตลอดวงจรชีวิตของผลิตภัณฑ์ยาตัวนั้นเลยครับ
ตลอดเลยล่ะคะ
ครับผม ประเด็นสำคัญคือมันไม่ใช่การพยายามกำจัดความเสี่ยงให้เป็นศูนย์ไปเลยนะ เพราะว่าในความเป็นจริงอันนั้นมันทำไม่ได้หรอกครับ แต่เป็นการจัดการมันมากกว่า จัดการความเสี่ยงให้อยู่ในระดับที่แบบว่ายอมรับได้ โดยใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์ ข้อมูลที่เรามีเป็นพื้นฐานครับ
อ๋อ ค่ะ ซึ่งเหตุผลหลักๆ ที่ต้องทำ คิว อาร์ เอ็ม ก็น่าจะหนีไม่พ้นเรื่องความปลอดภัยของผู้ป่วยใช่ไหมคะ คุณภาพยาที่ไม่ดีนี้ส่งผลกระทบโดยตรงเลย
ถูกต้องครับ
คิว อาร์ เอ็ม ก็เลยเหมือนเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยรับมือกับความซับซ้อนในการผลิตยา แล้วก็พวกข้อกำหนดต่างๆ ที่เดี๋ยวนี้ก็เข้มงวดขึ้นเรื่อยๆด้วย
ใช่ครับ มันช่วยได้มาก
ทีนี้ลองมาดูตัวกระบวนการหลักๆ ของ คิว อาร์ เอ็ม กันหน่อยดีไหมคะ เหมือนเริ่มต้นเราต้องรู้ก่อนไหมคะว่าความเสี่ยงคืออะไรต้องประเมินก่อน
ถูกต้องครับ ขั้นแรกเลยคือ การประเมินความเสี่ยงหรือ risk assessment ซึ่งจริง ๆ ในขั้นตอนนี้มันมี สาม ส่วนย่อย ๆ นะครับ
ค่ะ
เริ่มจากการระบุอันตรายก่อน หรือ risk identification ก็คือการหาว่ามีอะไรบ้างที่อาจจะผิดพลาดได้ ที่อาจจะส่งผลเสียต่อคุณภาพยาของเรา พอระบุได้แล้วก็มาวิเคราะห์ความเสี่ยง หรือ risk analysis ดูว่าโอกาสเกิดมันมากน้อยแค่ไหน แล้วถ้ามันเกิดขึ้นผลกระทบจะรุนแรงไหม ประมาณนั้นครับ
อืม
สุดท้ายในส่วนนี้ก็คือการประเมินค่าความเสี่ยง risk evaluation ก็คือเอาผลวิเคราะห์นั่นแหละครับ มาเทียบกับเกณฑ์ที่เราตั้งไว้ เพื่อตัดสินใจว่าความเสี่ยงระดับนี้เรารับได้หรือไม่ได้
อ๋อ ค่ะ เข้าใจค่ะ พอประเมินเสร็จแล้ว ขั้นต่อไปก็คือการควบคุม
ใช่ครับ ก็จะเข้าสู่การควบคุมความเสี่ยง หรือ risk control ซึ่งทางเลือกหลักๆ ก็มีอยู่ สอง ทางครับ คือการลดความเสี่ยง risk reduction อันนี้ก็คือการหาวิธีป้องกันหรือลดโอกาสเกิด หรือลดความรุนแรงมันลง เช่น อาจจะปรับปรุงขั้นตอนการทำงาน หรือ เอส โอ พี ที่เราเรียกกัน
ค่ะ พวก Standard Operating Procedures
ครับ หรือเพิ่มการตรวจสอบให้มันเข้มขึ้นอะไรทำนองนั้นครับ
แล้วถ้าถ้าสมมติว่ามันลดไม่ได้ล่ะคะ หรือลดแล้วแต่มันยังมีความเสี่ยงอยู่
เอ่อ ก็อาจจะต้องพิจารณาทางเลือกที่ สอง ครับ คือการยอมรับความเสี่ยงหรือ risk acceptance
ยอมรับเลยเหรอฮะ
ครับ แต่ว่าอันเนี้ยต้องเน้นว่าทำได้เฉพาะกรณีที่ความเสี่ยงนั้นมันต่ำมากๆจริง ๆ นะครับ หรือว่าการจะลงทุนลดความเสี่ยงเพิ่มเองเนี่ยมันอาจจะไม่คุ้มค่าแล้ว แต่สำคัญคือต้องมีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ หรือข้อมูลมารองรับอย่างชัดเจนนะครับ ไม่ใช่การยอมรับแบบ เออไม่มีข้อมูลแบบนั้นไม่ได้ครับ
ฟังดูเหมือนการยอมรับความเสี่ยงนี้ต้องระมัดระวังมากๆเลยนะคะ
แน่นอนครับ ต้องมีข้อมูลเหตุผลที่หนักแน่นมากพอ และที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับ คือมันจะมีอีกสองส่วนที่ต้องทำควบคู่กันไปตลอดเลย
อ๋อ ยังมีอีกเหรอคะ
ครับ คือการสื่อสารความเสี่ยงหรือ risk communication ต้องแจ้งข้อมูลให้ผู้เกี่ยวข้องได้ทราบกัน และอีกส่วนคือการทบทวนความเสี่ยง risk review อันเนี้ยต้องทำเป็นระยะระยะนะครับ หรือเมื่อมีข้อมูลใหม่ ๆ เข้ามา เช่น อาจจะเกิดปัญหาอะไรขึ้น หรือมีความรู้ทางวิทยาศาสตร์ใหม่ ๆ ที่เกี่ยวข้อง เพราะว่าสถานการณ์มันเปลี่ยนได้ตลอดเวลาครับ คิว อาร์ เอ็ม นี่ไม่ใช่กิจกรรมที่แบบทำครั้งเดียวแล้วจบนะครับ ต้องทำต่อเนื่องครับ ที่ใช้กันบ่อยๆ ก็อย่างเช่น เอฟ เอ็ม แอล เอ
เอฟ เอ็ม แอล เอ
ครับ Failure Mode and Effects Analysis ตัวนี้จะช่วยไล่ดูเลยว่า ในกระบวนการหรือในตัวผลิตภัณฑ์เนี่ย มันมีโอกาสเกิดความผิดพลาดหรือความล้มเหลว ที่เรียกว่า failure mode ในรูปแบบไหนได้บ้าง แล้วผลกระทบหรือ effects ของความผิดพลาดนั้นคืออะไร อันนี้ก็จะเหมาะกับการใช้ตอนออกแบบ หรือวิเคราะห์กระบวนการที่มันซับซ้อนซ้อนหน่อยครับ
อ๋อค่ะ อีกตัวที่หลายคนน่าจะคุ้นเคยก็คือ เอช เอ ซี ซี พี ค่ะ
เอช เอ ซี ซี พี นี่เคยได้ยินค่ะ
ครับ Hazard Analysis and Critical Control Points อันนี้จะเน้นไปที่การหาจุดวิกฤต ที่เราต้องควบคุม หรือ Critical Control Points ในกระบวนการผลิต เพื่อป้องกันอันตราย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการปนเปื้อนต่างๆ ค่ะ
ครับ การจะเลือกใช้เครื่องมือตัวไหน จริง ๆ ก็ขึ้นอยู่กับปัญหาแล้วก็ข้อมูลที่เรามีในขณะนั้นครับ บางทีก็อาจจะต้องใช้ผสมผสานกันไป
แสดงว่า คิว อาร์ เอ็ม นี้ไม่ใช่แค่เรื่องของฝ่ายผลิตอย่างเดียว แต่ว่ามันเกี่ยวพันกับทุกส่วนงาน ตลอดชีวิตของยาเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ มันต้องทำตลอดวงจรชีวิตผลิตภัณฑ์เลยครับ ตั้งแต่ช่วงวิจัยและพัฒนาเพื่อจะระบุคุณลักษณะที่สำคัญต่อคุณภาพ หรือ ซี คิว เอ ช่วงผลิตก็ต้องดูความเสี่ยงเรื่องอาคารสถานที่ เครื่องมือการควบคุมการเปลี่ยนแปลงต่างๆ
ค่ะ
ช่วงควบคุมคุณภาพหรือ คิว ซี ก็ใช้ประเมินความเสี่ยงของวิธีวิเคราะห์ หรือการสอบสวนกรณีผลทดสอบมันออกนอกเกณฑ์หรือ โอ โอ เอส ไปจนถึงการจัดจำหน่ายเลยครับ ว่าการเก็บรักษาการขนส่ง มันมีความเสี่ยงอะไรบ้างที่ต้องจัดการ
โห ฟังดูครอบคลุมมาก ๆ จริง ๆ ค่ะ สรุปได้ว่า ICH Q ไนน์ คิว อาร์ เอ็ม เนี่ย ก็เป็นเหมือนกรอบความคิด แล้วก็แนวทางปฏิบัติที่สำคัญมาก ๆ ที่จะช่วยสร้างวัฒนธรรมเรื่องคุณภาพแบบเชิงรุกในอุตสาหกรรมยา ทำให้เราเออมองเห็นป้องกันแล้วก็จัดการความเสี่ยงได้อย่างเป็นระบบมากขึ้น เพื่อเป้าหมายสุดท้ายก็คือ ยาที่ปลอดภัยแล้วก็มีคุณภาพส่งถึงมือผู้ป่วยนะคะ
ครับผมเป็นอย่างนั้นเลยครับ แล้วก็ มีประเด็นที่น่าคิดต่อนิดหนึ่งนะครับว่า ไอ้หลักการบริหารความเสี่ยงอย่างเป็นระบบแบบนี้เนี่ย ถ้าเราลองเอาไปปรับใช้นอกเหนือจากเรื่องยาดูบ้าง มันจะช่วยให้เราเข้าใจแล้วก็รับมือกับความไม่แน่นอนในเรื่องอื่น ๆ ได้ดีขึ้นไหม อย่างเช่น เรื่องงาน หรืออาจจะแม้แต่เรื่องส่วนตัวในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยครับ จะเอาไปปรับใช้ยังไงได้บ้าง ก็น่าสนใจนะครับ